หนึ่งในนักฟุตบอลที่ผมชอบ นั่นก็คือ LIONEL MESSI เขาเป็นนักฟุตบอลอาชีพที่มีชื่อเสียงระดับโลก เมสซี่ถือเป็นหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดตลอดกาล เขาเคยได้รับรางวัลมากมายในอดีต ซึ่งก็พิสูจน์ให้เห็นว่าเขาเก่งแค่ไหน รวมถึงทุกคนต่างก็ยอมรับว่า เขานั้นคือนักเตะหมายเลขหนึ่งของโลก LIONEL MESSI ไม่ได้เก่งมาจากโชคหรือพรสวรรค์เลย แต่ความเป็นจริงแล้ว เขาทำงานหนักมาก และฝึกฝนแทบทุกวัน เพื่อให้เขาเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมในทุกวันนี้ และนี่คือบทเรียนความสำเร็จ 10 ข้อจาก LIONEL MESSI ข้อที่ 1 คุณต้องต่อสู้เพื่อสิ่งที่คุณเชื่อ หากว่าคุณมีความฝัน คุณต้องพยายามให้ถึงฝัน ความสำเร็จมันไม่ได้มาง่ายๆ มันมีราคาที่คุณต้องจ่าย และคุณก็ต้องเต็มใจที่จะจ่ายมัน คนส่วนใหญ่ไม่ประสบความสำเร็จก็เพราะว่าพวกเขาไม่เต็มใจที่จะจ่ายมัน เพื่อผลลัพธ์ที่ดีกว่าเดิม เพียงแค่ตัวคุณขยันมากกว่าเดิม ก็อาจทำให้คุณมีความสามารถที่เพิ่มมากขึ้น ทำให้คุณพัฒนาได้เหนือกว่าคนทั่วไป นั่นหมายความว่าคุณต้องทำมากขึ้น และทำมากขึ้น คุณต้องไปให้ไกลกว่าเดิม คุณต้องทุ่มเทให้มากขึ้น รู้จักตื่นเช้า และอยู่ต่อในเวลาที่นักเตะทุกคนกลับไปแล้ว ต้องหมั่นฝึกซ้อมเพื่อบรรลุเป้าหมายในชีวิตอย่างแท้จริง คุณต้องต่อสู้เพื่อไปให้ถึงความฝันของคุณ คุณต้องเสียสละและทำงานหนักเพื่อมัน LIONEL MESSI ข้อที่ 2 ความสำเร็จต้องใช้เวลา ทุกๆความสำเร็จมักจะใช้เวลาที่ยาวนาน และไม่ใช่สิ่งที่คุณจะทำได้ในชั่วข้ามคืน ดังนั้นแล้วจงหยุดมองหาทางลัด หรือถ้าตัวคุณเองอยากร่ำรวย ก็จงเลิกมองหาวิธีการร่ำรวยอย่างรวดเร็ว หรือรวยทางลัดอย่างเด็ดขาดเลย เราทุกคนก็เคยได้ยินคำพูดนี้มาแล้วว่า กรุงโรมไม่ได้สร้างเสร็จในวันเดียว และสตีฟ จ็อบส์ก็ไม่ได้สร้างแอปเปิลภายในคืนเดียวด้วย เขาใช้ความพยายามและความสม่ำเสมออย่างมาก เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่น่าอัศจรรย์ ดังนั้นแล้วคุณจงมุ่งมั่นทำงานให้หนัก เพื่อความฝันของคุณ และจงไม่ยอมแพ้ในเส้นทางของคุณ เพราะมันไม่ง่าย แต่เชื่อผมเถอะว่าผลตอบแทนมันมักจะคุ้มค่าเสมอ ผมใช้เวลา 17 ปี 114 วัน กว่าจะประสบความสำเร็จได้ในชั่วข้ามคืน LIONEL MESSI ข้อที่ 3 แค่ทำในสิ่งที่คุณรัก คนที่ยอดเยี่ยมสามารถสร้างผลงานที่ยอดเยี่ยมได้ ก็เพราะว่าพวกเขารักในสิ่งที่พวกเขาทำ และเมื่อไหร่ก็ตาม ถ้าคุณรักในสิ่งที่คุณทำ คุณจะทำงานมันออกมาได้ดีมาก ไมเคิล จอร์แดนจะไม่มีวันเก่งบาส ถ้าเขาไม่มีความรักในกีฬานี้ วอร์เรน บัฟเฟตต์สร้างรายได้นับพันล้านด้วยการลงทุน เพราะว่าเขามีความมุ่งมั่นที่จะทำเช่นนั้น หรือแม้กระทั่งแจ็ค หม่าไม่สามารถหยุดตัวเองจากการคิดและพูดถึงธุรกิจของเขาได้เลย นั่นก็เพราะว่ามันอยู่ในสายเลือดของเขา เขานอน ดื่ม พูดคุย เดิน และฝันถึงธุรกิจของเขาตลอดเวลา คุณต้องไม่ทำเหมือนเดิม ถ้าคุณต้องการสร้างมันสิ่งที่น่าอัศจรรย์ในชีวิต คุณต้องรักในสิ่งที่คุณทำ และใช้ชีวิตด้วยความหลงใหลไปกับมัน สิ่งที่ฉันทำคือเล่นฟุตบอล ซึ่งเป็นสิ่งที่ฉันชอบ LIONEL MESSI ข้อที่ 4 คุณต้องปรับปรุงอยู่เสมอ คุณต้องมุ่งเน้นไปที่การปรับปรุงทุกๆวันให้ดีกว่าเดิม หากคุณอยู่ในธุรกิจ คุณต้องพัฒนาความรู้ และทักษะทางธุรกิจของคุณ หากคุณเป็นนักเขียน คุณต้องพัฒนาทักษะด้านการเขียนของคุณทุกๆวัน โทนี่ โรบิน หนึ่งในโค้ชชีวิตที่ดีที่สุดในโลก เขาได้เคยพูดเอาไว้ว่า วิธีเดียวที่จะดีขึ้นในสิ่งที่ทำ คือมุ่งมั่นที่จะปรับปรุงทุกวัน ดังนั้นแล้วจงทำสิ่งที่จะทำให้ดีขึ้นทุกวัน อ่านหนังสือเพื่อพัฒนาความรู้ และเพิ่มทักษะด้านการเขียนไปด้วย วันที่คุณคิดว่าไม่มีการปรับปรุงใดๆเกิดขึ้น ถือเป็นเรื่องน่าเศร้าสำหรับผู้เล่นทุกคน LIONEL MESSI ข้อที่ 5 ให้เครดิตกับทีมของคุณ เพราะว่าพวกเขาควรได้รับมัน ไม่มีใครประสบความสำเร็จได้คนเดียวในโลกนี้ อันที่จริงไม่มีเศรษฐีหรือมหาเศรษฐีที่ร่ำรวยได้ด้วยตัวเอง ทุกๆบริษัทที่ใหญ่โตได้ต่างต้องมีพนักงานและหุ้นส่วนเพื่อช่วยให้คุณพัฒนาไปได้ไกล วอลต์ ดิสนีย์ก็มีรอย ดิสนีย์ และสตีฟ จ็อบส์ก็มีสตีฟ วอซเนียก เพื่อช่วยให้อาณาจักรธุรกิจของพวกเขาเติบโต ฉันโชคดีที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของทีมที่ช่วยให้ฉันเติบโต และพวกเขาสมควรได้รับเครดิตสำหรับความสำเร็จของฉัน มากพอๆกับฉันที่ทุ่มเทอย่างหนักในสนามซ้อม LIONEL MESSI ข้อที่ 6 อย่าไล่ตามเงิน คุณจงหยุดไล่ตามเงิน เงินเป็นเพียงแค่คะแนนจากการใช้ชีวิตในฝันของคุณ มันเป็นเพียงผลพลอยได้จากความสำเร็จของคุณ ชัยชนะที่แท้จริงมาจากความก้าวหน้าของคุณเอง ตราบใดที่คุณก้าวไปข้างหน้าทุกๆวัน คุณก็จะบรรลุเป้าหมายในชีวิต และตัวคุณเองก็ควรหยุดไล่ตามวัตถุที่มีคุณค่า เช่น ทอง หรือเพชรนิลจินดา คุณไม่จำเป็นต้องเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น แค่เป็นตัวของตัวเอง และทำในสิ่งที่ควรจะทำ เงินไม่ใช่แรงจูงใจ เงินไม่ได้ทำให้ผมตื่นเต้น หรือทำให้ผมเล่นได้ดีขึ้น ผมแค่มีความสุขกับลูกฟุตบอลที่อยู่บนเท้าของผม แรงจูงใจของผมมาจากการทำสิ่งที่ผมชอบ ถ้าผมไม่ได้รับค่าจ้างเพื่อเป็นนักฟุตบอลอาชีพ ผมก็จะเล่นต่อให้ไม่ได้อะไรเลยก็ตาม LIONEL MESsi ข้อที่ 7 อย่าลืมสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับคุณ บางครั้งเราหมกมุ่นอยู่กับบางสิ่งบางอย่าง และเราก็ละเลยสิ่งที่สำคัญกว่าสิ่งอื่นๆใดในชีวิต ผมเคยเห็นคนที่ไล่ตามเงิน และพวกเขาเริ่มเพิกเฉยต่อสมาชิกในครอบครัวของพวกเขาโดยสิ้นเชิง อย่าปล่อยให้สิ่งนี้เกิดขึ้นกับคุณ ใช่แล้วการชนะเป็นสิ่งที่สำคัญ แต่คุณก็ไม่สามารถชนะได้ตลอดเวลา และการชนะก็ไม่ใช่สิ่งเดียวที่คุณมีในชีวิต จงรู้สึกขอบคุณสำหรับทุกสิ่งที่คุณมีเสมอ และขอบคุณคนรอบข้างซะ ในชีวิตยังมีสิ่งสำคัญมากกว่าการชนะหรือการแพ้ LIONEL MESsi ข้อที่ 8 จำไว้ว่าทุกอย่างไม่ได้ขึ้นอยู่กับแค่ตัวคุณ จงเน้นที่ชัยชนะเป็นทีมเสมอ แทนที่จะเน้นที่การฉายเดี่ยว อย่างเช่น อีลอน มัสก์ ผู้อยู่เบื้องหลังเทสลากล่าวว่า ฉันไม่ได้สร้างบริษัทเพื่อหวังผลลัพธ์จากมัน แต่เขาทำขึ้นเพื่อสร้างสิ่งต่างๆให้สำเร็จต่างหาก คุณอยู่ในทีม ไม่ว่าคุณจะอยู่ในธุรกิจหรือกีฬาอะไรก็ตาม ดังนั้นคุณต้องทำงานเป็นทีม จงให้ความสำคัญกับวัตถุประสงค์ของทีม มากกว่าความสำคัญกับความสำเร็จของตัวคุณเองในสนาม นี่คือวิธีที่ทีมคุณจะสามารถเติบโตและก้าวไปข้างหน้าได้ เมื่อเริ่มต้นปี เป้าหมายคือการเอาชนะทุกอย่างร่วมกับทีม ประวัติส่วนตัวเป็นแค่เรื่องรองลงมา LIONEL MESSI ข้อที่ 9 ให้ทุกสิ่งที่คุณมีเสมอ คุณต้องเชื่อมั่นในตัวเองและเชื่อในความฝันของคุณ หากคุณมีข้อสงสัย คุณจะไม่มีวันได้รับผล 100% แน่นอน จงเชื่อในความฝันอย่างแท้จริง คุณต้องยินดีที่จะทำทุกวิถีทาง เพราะทุกคนที่สำเร็จเขารู้ว่าความฝันของพวกเขาจะเป็นจริงอย่างใด และสิ่งนี้แหละที่จะทำให้พวกเขาทุ่มเทอย่างเต็มที่ พยายามทำมันอย่างตั้งใจ ตัวคุณเองต้องทุ่มเท 100% และคุณต้องเชื่อมั่นในตัวเอง ผมไม่เคยสงสัยวิธีการเลย และแน่นอนว่าผมมั่นใจ 100% LIONEL MESsi ข้อที่ 10 เรียนรู้ที่จะยอมรับความล้มเหลวของคุณ ไม่มีใครสามารถชนะได้ตลอดเวลา คุณไม่ต้องรู้สึกท้อแท้หรือเสียใจเมื่อล้มเหลว มันเป็นแค่เพียงส่วนหนึ่งของวงจร คุณไม่สามารถฉายแสงได้ทุกวัน บางครั้งฝนก็ตก ฟ้าครึ้ม บางทีแดดก็ส่องขึ้นสูง สิ่งต่างๆจะมาและก็ไปอย่างรวดเร็ว ดังนั้นแล้ว คุณต้องชื่นชมสิ่งที่คุณมีในเวลานี้ และสนุกกับทุกช่วงเวลา ไม่ว่าคุณจะชนะหรือแพ้ และเมื่อคุณชนะจงทำงานอย่างหนักและเดินหน้าต่อไป แต่ถ้าหากคุณแพ้ จงทำงานให้หนักขึ้น และเรียนรู้จากความผิดพลาดของคุณ บางครั้งคุณต้องยอมรับว่าคุณไม่สามารถชนะได้ตลอดเวลา LIONEL MESsi